มากินนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ยายสิมากิน แอปเปิลพริกเกลือ ไม่เห็นน้ำไม่ เฮ็ดแล้วมากินนำกันจ้าพี่น้องเพื่อนเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า กินแล้วก็ละลืมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ยายด้วยจ้าเพื่อนเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะ เป็นกำลังใจให้ยายมี กำลัง ใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งจ้าพี่น้อง เพื่อนๆ คอมเมนต์ใต้คลิปเด้อพี่น้องยายสิได้ไปหาบ้าน เพื่อนๆบ้านทั้งหลายนะคะ เด้อจ้าพี่น้อง มากินนำกันจ้า แซ่บๆ โหเผ็ดจ้าพี่น้อง แอปเปิลจะเปรี้ยวนิดนึงจ้ะพี่น้อง ก็เลยใส่อยากใส่เกลือ มาจ้ะพี่น้องมากินนำกันนำยายด้วยจ้ะ เฉพาะนี่จ้ะพี่น้องมีประโยชน์ ประโยชน์ทุกอย่างเลยจ้ะพี่น้องเนี่ยแซ่บ พอสมัครแล้ว อยากจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะ อืม พริกเกลือพริกป่นจ้ะพี่น้องมันหอมกันเลยอ่ะ นี่จ้ะพี่น้องหน้าตาเป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง ขอบคุณนะคะ ยังฮักยายอยู่คือเก่าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ